ตวอล่ทักทายสบายดีและกาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อส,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 สุขุสุพน สบายดีตอนคัมนะพี่น้องเขื่อนตอนนั้นคัมมื่อกี้สนิมสิพาพี่พาน้องออกไปหานไปหาการพี่น้องเอ้ว่าอย่าไปการแมงกระจีนะแต่กับพี่หัวซี่ได้เลยพี่ได้เนาอคือไปนี่กะสนิมมิได้ไปผู้เดียวได้พี่น้องเอ้ไปกับมันอีแม่ล,ละกะบ,บ้าหมายสามคนพี่น้องก่อนไปสนานิมกะขอขอบคุณเพื่อพี่น้องเมื่อสุขคูสุ้คนที่เข้ามาติดตามและกับห้าซุม เป็นกำลังใจเฮ้อสาวนิม่มสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวนิม่มในเด้อให้พี่น้องเพิ่มเป็นกำลังใจเฮ้อสาวนิม่มได้คลิปต่อไปเนาะเขื่อนตอนนี้เห่ากับออกมาฮอดกลางน้านแล้วเนาะพี่น้องคืออุปกรณ์เฮ่าไปก้างนม่ได้กะมีคุแล้วกะสวิงพี่น้องเอ้ยและกีบนเซมเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะเหาเสียนเอาไว้สั่นซอนั่นขี้ควายเนาะพี่น้องเดี๋ยวห้างสิไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยว่ามันสีมีลิมีนะแมงกะจีนะ แท็กซี่มานลีมาเนาเนาะเจะเลือกอะไปรุ่นบังนึ่เดียวพี่น้องเลยใช่พี่น้องอหลังจากเขาอมาหอดแล้วกะเอาก็จะได้หาเลาะหาน ผุยแมงกะจีนะพี่น้องก็คืออันกองขี้ควายแล้วพี่น้องเอ้ยอย่าหาเลาะมุกก่อนอันนี้กองขี้ควายฮาวพี่น้องเอ้ยมันมีอยู่ทางพุนกะสิเป็นบ้านนะพี่น้องพอฮาวออกมาการมื่อนี้นะพี่น้องเอ้ยเฮาววิได้ไปไก่นะเฮาอวมาไกลอันการแถวเคือบ้านนี่แหละพี่น้อง กล่องนี้ก็พี่น้องเามันสิมีหรือมีเนาะปลาพี่น,อน้อ,นองน,องนะอู้ปลาตัวนี้นะหน้าหางแม่เอามาพี่เอามาพี่ปลาพี่น้องเอ้ยนะฮะมาอะไรคุยนี้นะพี่น้องเอ้ยเป็นเงินที่ควายเห่าแต่มันมานะอ้าทุกพี่น้องคือฮุบเนี่กะเห่าฮุบแะท์สวิงพี่น้องเอ้ย อุบเสียสวิงแล้วกับไปเข่งน้พี่น้องไปไล่อยู่ต่น้ำมันพายเพื่อน่าพี่น้องกอืยมาอันนี้เ้อะมีทันใจเสียมกัเสียมไหเฮ้จทุบเอวขี้ดินนอเก็บ

อยากอ่านเก็บมันคุยอันคุยนั้นยายละกาสิมาเก็บคุยนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยคุยที่สองพี่น้องเอ้ยว่าคุยนี้ก็มาพี่น้องยังต่ำลึกโอ้ยพี่โรนี่โอ้พี่น้องแมงกระจีใหญ่บินต่ำ Wow, tôi uhm. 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 cả... phải phi nè nè măng Nè cái tina nè tina măng Mà nó tina măng tina măng tina măng Nghèo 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 tina măng tina măng tina คือมันมันดกแล้วก็มันเสียนดนนพี่น้องดนขี้ดินมันห้างหูมันวลี่น้อยน่ะมูลินมูนิน ยังชูงเลยยังไม่ยัง นี่พี่น้องคือตอนนี้ก็เหาเห็นคุยที่สามแล้วเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งก็พี่น้องไว่ามันว่ามันสีลายหรือบีลายนะว้าพี่น้องคุยนี้กอนอู้อาต้องหน่งจีนะ ห้างหุบอ่อนขี้ควายนีนก็แล้วาก็สิไปล้างน้ำนะพี่น้องล้างยุผ่ายเขานี่ละ่ะนัน่งกระจี๊กะ่ะ น้อยเงีกระจีน,นะนะลายหรือพี่น้อยมาลิ้นขี้ควายพี่น้อยคมลืมเอจมันกะจีกระติดเล่ม เดาคงนี่กับตะไลเนาะโน <Yeah. S 1> ้มันโดนเออ คือมาฮอนนี่กัเห็นอันนั้นพี่น้องเห็นก็คูนเดี๋ยวสิไปเบิ่งก่อนพี่น้องว่าว่ามันสิมีแมงขนูนหรือบ่เนาะน่ะใครแม่เพิ่นไปอันตองก่อนเลยพี่น้องเอนาะเบืออ่อนมีอะไรมีเปล่าไหมมีตัวใหญ่นี่อันนี้อะไรปลาพี่น้องเอ้ยน่ะบินูวาปลาปลาตุกมีโรคไหมมีลงมีลงมีอย่างโค้งทคาไหมแม่ เดี๋ยว่ตรงลุมได้คุ้มมากว่ะตัวใหก็ไม่น้องดอกคูนเมื่ออ่อนเดี๋ยวนี้มันจังอยูแต่เทือกของคุ้เนอะได้ยินแต่เสียงห้องมีมีดอกไผ่หูบ้างไงเจ็บเขียบเออเจ็บเสียงน้างบนอะไรทีเข็ยบได้พระพี่น้องเอ้ยมันกินนั่นใบอันใบดอกคูนนี่พี่น้องเอ้ยนะจนเฮ็ดหมด เราได้ยังตู้เลยสามตูเนาะได้แตไปฝนกับแม่งอันไปการมงกระจีก็พี่น้องไอเพราะอันเข้ามีมีดอกไผ่อันดอกไผ่อันใหญ่เนาะพี่น้องมันก็เลยไปลงมาแมงขนุนนะมีอยู่แมงขนุนนะเดี๋ยวไปการมงกระจีก่อนเนาะเดี๋ยวไปหาเลอดบางทางนั้นก็นะพี่น้องนะ

มันมีใคายานนะท่านก็เตกได้หลายมันโดยยนยานะมันท่านได้โดนอนันขี้ดินดตัวนี้นะ,นะท่านได้เห็นห้องจังหวะ Nó có nghĩa cà phê ơi nắng cái chi nó tôi đầm đầm như phê nón dùng nhất tìm sợi ý ngay phê nó ơi cư เต็มนี่็เขาก็สิเอาไปไล่นะีพี่น้องไปไล่นำ้ำไปล้างนำ้ำเฮิร์ดขี้ควายนีน่ยพี่น้อง เดี๋ยวไปหากองไม่เนาะหาคุยไม่ไก่อนเดี๋ยวเชยแม่ก็บ่หมา่าเพิ่นเอาพี่น้องลอนนอเลยต้มกระดนตเ้ยเหมคัเมก็จนฮักพี่น้องเส้ยดำกลายเป็นเสมยจุก ตอนนี้แมงกระจีห้องกันได้หลายแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวห้าสิบไปไล่น้ำก่อนพี่น้องเลยเอากับมางหอดอนหอดน้ำผายแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวค่อยสิลงไปไล่อัน่ม,มีแมงกระจีก่อนพี่น้องอ้ยคลอยมาไล่ก,ก็เนาะ ไกนี่ไปนั่นแล้วโอเคอะไรที่คายออกแล้วเนาะ พี่น้องพี่น้องหลังจากทาไล่แล้วแล้วกะ คุเตะมา,าแล้ไอ้คนันเป็นอะไคือตัวนี้ออนนกะเฮางนไล่ขี้ควายออกแล้วแล้วเนาะพี่น้องอล้างขี้ควายออกแล้วแนละ้วกระจีกะจนเยอะคึ้นคูพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิผากันเหม่อคนพี่น้องเอ้ยเขินตอนนี้เฮาก็ได้แมงกะจีมาแล้วเนาะพี่น้องคือแมงกะจีเฮาก็ได้หลายเต็บละ กะจะได้พายเดี๋ยวเลาะมือก่อนพี่น้องเลยเขื่อนตอนนี้กะกะลังยางมือนะพี่น้องเดี๋ยวนี้เลือกะมือพบเดี๋ยวยื่นเพื่อพี่น้องเลยคือมือนี่กะบไม่ได้ไกลด้วยพี่น้องเลยเพราะว่าห้องออมการยุ่นแคมบ้านนี่นะ มายพยักก่อนคือตอนนี้กะมาหอนเฮินแล้วเนาะพี่น้องคือเหมอนแมงกะจีนี่กะเห่ากับไปได้ให้กินเดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องไอ้พ่อนมันดึกแล้วนะเดี๋ยวมือเสาเห่าสิมาให้กินพี่น้อง,งคือตอนนี้กะค่อยก็ยังไม่ทันได้อำน้ำพี่น้องเลยกินข้าวยาแล้วกลับไปกา้านรถเดี๋ยวสิไปหาอำน้ำก่อนเนาะอำน้ำนอนเดี๋ยวมือเสาหัาสิมาให้ด้วยให้กินนะ สบายดีพี่น้องทุกคนสบายดีตอนเช้าคือตอนเช้าม์ว anyway. ันน like ี้กะสันนิมไม่ได้ไปหาอยู่หากินเนี่พี่น้องเอ้ยแต่สันนิมสิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าเนาะเพราะว่าเมนูที่เฮาสิเฮ็ดกินเด้่ยกับพี่น้องเอ้ยแมงกะจี๋ยเขื่อนแมงกะจีนี่กะคอยไปกานเมื่อคืนนี้นะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเนาะอันนี้ก็คือแมงกะจีที่เฮาไปกานเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องคือแมงกะจีนี่กะเฮาสิบ่ได้โคมดนะพี่น้อง เ่าสีแบงคู่นะเพราะว่านสีคูมดนะมันนึนยายมันกินนี่มดพี่น้องเอ้ยอันนี้ห่าสีแบงคูนะ่นาะตัวนี้ห่าสีจงไวอันนี้คือแมงกะจี้ที่ห่าสีคเ่แวค่อยสีมาโคก่กนน้พี่น้องเดี๋ยวห่าสีมาหลางก็อนนาพี่น้องคือแมงกะจี้นี่กะค่อยแส้ปลาไว้พี่น้องเอ้ยแส้ปลาไว้หึงเติม เพิ่นเพิ่มมันขีเน้เอานะพี่น้องนาคาสิมาหลังโคโก่อนพี่น้อง ຫຼັງນັ້ນກໍເຮົາຊັງລາຍນນະພ ห,หลังจากเข่าล้างแล้วค่าก็ซีมาปรุงเคืองก็น่านะพี่น้องเดี๋ยวจะไปโคเนาะเดี๋ยวค่อยซีมาปรุงเคืองก็น่านะพี่น้องอันนี้ก็คือกระเทียมพี่น้องกาซีมาทุบซะนะ เอปิิมาเซอร์เกอร์เนาะเซอน้ำสะาดให้นะ้กระแป้งนูพี่เน้องเังจากเซอร์เคิร์ลุ่มแล้วฮอชิมาน มากล้นนะพี่น้อง เขาล่นแล้วค่ะาาสิไปโคก็นังพี่น้องนะเดี๋ยวค่ะิมาโคก็นังพี่น้อง คือตอนนี้ก็เริ่มจะสุกแล้วนะพี่น้องเดี๋ยวเราจะมาเซอร์น้ำมันก็พี่น้องอันนี้ก็คือน้ำมัน่ะเนะคือน้ำมันนี่ก็เ่าเซอร์บไม่ได้หลายนะพี่น้อง ตอนนี้กระซุกแล้วนะพี่น้องเดี๋ยวค่อยซิมาตักก่อนเนาะตักเสื้อโทยก่อน คืออันแมงกะจีนี่กะเห่ากะสีไม่ได้ตักมืดนะพี่น้องเพราะเห่าจงไว้ป่นแน่พี่น้องเอ้ยอันนี้เอาไว้จำแจ่วอันคืออันแมงกะจีนี่กะเห่ากะไม่ได้ตักมืดนะพี่น้องเอ้ยเพราะอันห้าเสียนจงไว้ป่นนี่นะเดี๋ยวห้าเสีไปป่นก่อนเนาะเดี๋ยวคอยสีมาป่นก่อนพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือหอมแดงนะพี่น้องที่เห่ามก Mas eu quero, जो คือตอนนี้กับปน่นแมงกะจีเยาก็แล้วแล้วเนาะพี่นอ้องเดี๋ยวห้าวิาม,มาตักเสือ้อถ้ยก,ก่อนพี่น้องเลยนี่เนาะพี่นอ้องเดี๋ยวห้าเซียนปิ้งข้าวก็พี่น้องไปนี่นะเพราะอันป่นแมงกะจีก็กแล้วแล้วนะเนาะคือแนวอยู่แนวกินหอากันแล้วแล้วเนาะพี่น้อง ปุตนแมงกะเจ่แล้วก็อันนี้ก็แกงเฮดบดพี่น้องเอ้ยโคซีนกับแ,แมงโคแมงกะเจ่เดี๋ยวเ้าจะไปกินข้าวก็พี่น้องเอ้ย